สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับ วันนี้คืนวันศุกร์นะครับ มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์ กันอีกหลายคู่นะครับ ทั้งลีกใหญ่และก็ลีกย่อย วันนี้เลือกลีกย่อยนะครับ มาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่ เป็นเกมระหว่างฟอร์ทูน่าดุสเซนดอฟนะครับ จะเปิดบ้านรับการเยือนของยานเรเกนบวกนะครับ เจ้าถิ่นนะครับฟอร์ทูน่านั้นห้านัดที่ผ่านมานะครับ พวกเขามีอยู่ทั้งหมด แปด แต้มนะครับ จากการชนะ สอง แล้วก็เสมอ สอง นะครับหนึ่งเกมที่แพ้คือเกมที่แพ้ซานเฮาเซ่นวันนั้นแพ้ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ นัดล่าสุดนั้นไปเยือนบราวชวาย เสมอ สอง ประตูต่อสอง นะครับในที่ยานเลเกนบวกเองนะครับ ห้า นัดที่ผ่านมาพวกเขาเก็บไปทั้งหมด เจ็ด แต้มนะครับ จากการชนะ สอง แล้วก็เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง นะครับ สอง นัดหลังสุดนี้แพ้รวดเลยนะครับ ไปเยือนฮันโนเวอร์แพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็นัดที่แล้วโดนคานสลูบุกมาถล่ม ขาดลอยนะครับ หก ประตูต่อศูนย์นะครับ เจอกันวันนี้ก็ต้องบอกว่าดุสเซนดอฟดีกว่า คู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาตอนแรก หนึ่ง ลูกลบน้ำนะครับ ล่าสุดหล่นรองลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เหลือครึ่งควบลูกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูจากอันดับคะแนนดูจากผลงานต้องบอกว่าต่อค่อนข้างแพงนะครับ แต่ว่าเมื่อดูองค์ประกอบโดยรวมวันนี้ก็ต้องบอกว่าดุสเซนดอฟนั้นดูเหนือกว่าพอสมควรนะครับ วันนี้เจ้าถิ่นรอเช็คฟิตนาโอ อัมโปมานะครับมิดฟิลด์ชาวกาน่าเพียงรายเดียวนะครับ ที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับในลูกก็จะมีอาโอทานากะนะครับรูเวนเฮนนิงนะครับเล่นเป็นคู่หอกเช่นเคยนะครับ ส่วนยาเลเกนบวกเองนะครับ วันนี้ มีอันเดรียสอันเบอร์นะครับ รับบทจอมทัพนะครับ ที่เหลือนั้นก็เป็นชุดใหญ่ทั้งหมดนะครับ คู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาล่าสุดหล่นรองลงมานะครับเหลือครึ่งควบลูก วันนี้เชียร์เจ้าถิ่นดุสเซนดอฟดีกว่านะครับ ผมเชื่อว่าพวกเขาได้เปรียบเล่นในบ้าน น่าจะเบียดเอาชนะยานเลเกนบวกได้ เชียร์ดุสเซนดอฟไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุข ในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ